สวัสดีครับ วันนี้ ยี่สิบ กรกฎาคมมาอัปเดต stock ศศอะไหล่กันนะครับ ของเข้าเยอะมากครับ อาทิตย์ที่แล้ว สี่ ตู้ อาทิตย์นี้อีก สาม ตู้ แน่น ๆ เลยครับ เริ่มจากอันนี้หัว New Giga อันนี้ New Giga แท้นะครับ ไม่ใช่ Giga ไฟตั้งแล้วมาแปลงฝาหน้า เป็น New Giga แท้ เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วถ่ายให้ดูใหม่อีกทีหนึ่ง ดูประตูดูข้างล่างมันจะเรียบ เรียบๆใหม่ๆ ดูเครื่องแห้งๆ ดูใต้ท้องเนี่ยไม่มีสนิมเลย ส่องเข้าไปใต้ท้อง ตัวนี้ติดเกียร์ไฟฟ้ามา แล้วก็มีตู้แอร์ให้ด้วย เดี๋ยวแถมตู้แอร์ใครซื้อหัวนี้นะครับ แล้วก็เมกาหัวกว้าง นี่มาหลายหัวเลยมาเป็นสิบเลย ใส่แทนซูโม่แทนไฮเทคได้เลย เดี๋ยวดูข้างในก่อนแล้วค่อยออกไปข้างนอก ตามมาดูโกดังนี้ก่อนตัวนี้เป็นหัวซีรีส์เจ็ดหลังคาสูง ตัวนี้หัวเปล่า ถอดเครื่องขายไปแล้ว เป็นหัวแต่งโครเมียม สภาพสวย ใครอยากได้หลังคาสูงโปร่งๆสบายก็ใช้หัวนี้ไปติดตั้งวางได้เลยครับ เหมือนเหมือนเราใส่หมวกอะแต่ว่าข้างในมันจะโปร่ง ส่องข้างในดู ข้างในนี่ไปยืนได้เลย หลังคามันจะสูงแล้วก็หัวนี้เป็นซีรีส์เจ็ดติดเครื่อง อี สิบสาม ซี แต่งโครเมียม นี่คอนโซลฟ้า แล้วก็เครื่องมาใหม่เป็น หก ยู แซด ฝาโหนก อันนี้ หก ยู แซด ฝาโหนก ตัวนี้ เอ โอ เก้า ซี เครื่องนี้เราคัดสภาพมาสวยๆทุกตัวครับ นี่ก็ เอ โอ เก้า ซี มาใหม่เหมือนกัน ส่วนตัวนี้ อี สิบสาม ซี ตัวนี้ หก ยู แซด ฝาเตี้ย สามร้อยแปดสิบแรง อันนี้ลูกค้ามาแต่เช้าเลยครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ลูกค้าดู หก ยู แซด เครื่องพร้อมเกียร์ อันนี้ลูกค้าสนใจเครื่องพร้อมเกียร์แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เป็น เจ โอ แปด อี Common Rail ตัวนี้ สองร้อยสี่สิบ แรง ครับ ขอบคุณครับ <laughs> ตัวนี้ แปด อี สองร้อยสี่สิบ แรง แล้วก็ เอ โอ เก้า ซี เนี่ย สามสี่สี่ มาใหม่เยอะเลย เป็นสิบตัวเลย แห้งๆ แล้วตอนนี้ลูกค้ากำลังนิยม เอ โอ เก้า ซี สามร้อยสี่สิบสี่ แรง ราคามันไม่แพง ยางนี่ก็มาใหม่ ตัวนี้ดอกสวย แต่เป็นแก้มเตี้ย เป็นขอบ ยี่สิบสองจุดห้า แก้มเตี้ย แต่ดอกสวยปีใหม่ แปดรู เอ้ย สิบรู ตัวนี้ สิบรู สนใจเข้ามาดูได้ครับ ตัวนี้เป็น จีก้าไฟตั้ง เครื่อง หก ยู แซด แล้วก็ เอ็น เค อาร์ Robocop บ้านเราเรียก เอ็น เอ็ม อาร์ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรง อันนี้หัวคันเกียร์สายครับ แล้วก็หัวเด็กก้า เด็กก้าสองใบปัด Robocop มาเยอะเลย Robocop สองสี่ศูนย์ สองหนึ่งศูนย์ ตามมา